วันนี้เรามีนโยบายใหม่ของทางบริษัทนะครับว่าเด็กฝึกงานที่หน้าตาดีเท่ากับผลประกอบการที่ดีครับผม ซอยจุกับจระเข้ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก้อยครับก้อยก้อย
ก้อย กินอาหารพวกนี้มั้งไหมครับ
เคยค่ะ
โชว์หน่อยได้ไหมครับโชว์หน่อยนี่เนื้อดิบนะครับ
ครับผม
เอ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
อืม
ว้าย ใครกินมันมีโซดาอยู่ข้างล่างครับ ลองชิมดูสิ
เชิญนะครับคุณผู้ชมสุภูสุขคน
เปล่าครับไม่เป็นอะไรครับลูก
วันนี้เราจะมาต้อนรับน้องๆพนักงานฝึกงานใหม่ของออฟฟิศเรานะครับผม
อ่า
หลังจากที่เราได้รับพนักงานฝึกงานแบบนี้มานานนะครับผม อะไรนะครับ
เฮ้ย
วันนี้เรามีนโยบายใหม่ของทางบริษัทนะครับว่าเด็กฝึกงานที่หน้าตาดีเท่ากับผลประกอบการที่ดีครับผมขออนุญาตแนะนำตัวให้กับ FC ทางเฟซหน่อยนะครับแล้วก็มีเฟซมี IG แล้วก็ฝากได้เลยนะครับเพราะว่า FC เราน่ารักมากครับเผื่อเขาจะแบบตามไปติดตามผลงาน
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบิวเดอร์จ้า ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อ
คุณเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นฝรั่งเศสขอนแก่นจ้ะ
โอ้ฝรั่งเศสขอนแก่นโอ้สุดยอดอีหลีครับ
นะ
สวัสดีค่ะเมลิซ่าค่ะเมลิซ่าแบรนด์อภัยเป็นไอจีค่ะ
เป็นลูกครึ่งเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ฝรั่งเศสขอนแก่นเหมือนกัน
โอ้ยลูกครึ่งอีสานเหมือนกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วว่าวได้ป่ะครับ
ว่าได้จักหน่อย
โอ้ว่าวได้จักน้อย
สวัสดีค่ะจุ๊บจังค่ะไอจีจุ๊บเจค่ะขึ้นให้เบอร์ใหญ่เลยนะเพราะว่าโสด
เออ เอ้ย
พอดีวันนี้เรามาออกกองกันนะครับก็เลยกินแบบบ้านๆง่ายๆไม่ทราบว่าพอกินกันได้ไหมครับซอยจุกับจระเข้ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก้อยครับก้อยก้อย
ก้อย กินอาหารพวกนี้มั้งไหมครับ
เคยค่ะ
โชว์หน่อยได้ไหมครับโชว์หน่อย
ไม่เคยกินเลยนะคะเนี่ย
นั้น เออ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 เอ
โอ้
น่าจะดูมาจาก
ย
YouTube แหละดูจากทรงแล้ว
เขาปันเข่าจ้า
เอ
ท่านเขา
อ โต๊ะเข้าไป
ฮะโอ้โห
โอ้
นี่เนื้อดิบนะครับ
ครับผม
เฮ้ย
โอ้ย
อืม
เฮ้ย
โอ้ของแท้อีรีครับของแท้อีรี
แบบ
คืออันนี้ถือว่าไม่ผ่าน
อืม
ปกติเขากินใช่ไหมพี่คือแบบต้องอย่างนี้ใช่ไหม้
โอ นั่นเซโน่นะครับ
เซโน่เขาสอนมาจุ่มปั๊บเท่านั้นแหละเต็มมา อ๋อไม่ใช่ครับคนดูเยอะนะมึง เฮ้ย
โอ้
สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละครพีเรียดมันใช้มุมกล้องนี้เลยครับเขากินของดิบไม่ได้
อ๋อ
โจ
หลานได้จะมาจากพี่บิวกับพี่โน่ไอ้เสียหลังคอยกินมาอย่างนี้
โอ้ โห
กูดับครับพี่
บางที การรับประทานอาหารมันก็บ่งบอกถึงฐานะทางบ้านนะครับ เฮ้ยแต่นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยเสือร้องไห้เอามาพันงานเนื้อดิ
โอ้โห แล้วก็
พันกับผักขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
ผักขี้ริ้วเสร็จแล้วครับพันกับม็อบถูพื้น
กับน้ำจิ้มเสร็จปุ๊บก็เอาคนให้คนข้างขวากิน
ได้
แปลประโยคภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ไปยังไงคะ
Are you so cute คำไหนแปลว่าน่ารัก
ไม่มี ไม่มี
ถ้าแบบคิ้วแปลว่าน่ารักใช่ไหม ใช่ไหม
ผิดครับ no
แล้วอะไรแปลว่าน่ารัก
you ครับ
ไปไหนอ่ะไป